ชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ โดยเฉพาะชีวิตในเกม หลายๆ คนคงเคยได้ยิน ไอ้ประโยคที่ว่าเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับ ไอ้คำนี้เนี่ยมันเหมาะกับวิดีโอเกมสุดๆ เพราะมันจะมีเกมบางเกม เกมบางแนว ที่เรายิ่งสู้ชีวิตเท่าไหร่ ชีวิตมันยิ่งสู้กลับเท่านั้น บางทีคิดว่าจบแล้ว ชีวิตเราจบแค่นี้ แต่มันไม่จบ ไม่มีไปเกิดใหม่ทั้งทีขอเป็นนู่นเป็นนี่ มีแต่เกิดใหม่ทั้งทียังอยู่ที่บอสตัวเดิม ยังอยู่ที่ด่านด่านเดิม ยังอยู่ที่โลกใบเดิม แค่นั้นยังไม่พอ มันยังพาเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น แบบไม่มีจุด save ให้เราเข้าไปลุยเข้ามาใหม่อีกรอบ ลุยตั้งแต่จุดเริ่มต้น และถึงมันจะฟังดูเหนื่อย แต่เกมเมอร์อย่างคุณเป็นคนสู้ชีวิตอยู่แล้วครับ และช่วงนี้Steam กำลังลดราคาในชื่อฉลองเกม Rogue เทศกาลแห่งการสู้ตาย ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขาหรอกครับ แต่เกมแนวนี้เป็นเกมที่ผมชอบมาก และเคยหยิบมาพูดหลายครั้ง แล้วก็ตอนนี้มีเกมหลายเกมที่กำลังลดราคา วันนี้ก็เลยอดไม่ได้ครับ ที่จะเอามาเล่าให้ฟัง ถึงเกมที่น่าสนใจต่างๆ โดยมีเกมหลายหมวดไม่ว่าจะเป็น roguelike roguelite soulslike และ metroidvania บางคนฟังแล้วอาจจะงงอะไรวะ lite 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 เหมือนกันไปหมด เป็นคำพ้องเสียงเหรอ จริงๆเขาก็มีอธิบายไว้อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดจะให้อธิบายคร่าวๆ เกมแนวนี้มีจุดร่วมกัน คือมันจะมีความเป็นแฟนตาซี RPG มีการสุ่ม มีการตายเกิดวนเวียน เกม Rogue มาจากชื่อเกม เป็นเกมตะลุยด่านแบบสุ่ม roguelike คือเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Rogue ที่ทุกการเดินทาง ทุกการลุย หรือรูปแบบการเล่นจะเป็นแบบสุ่ม ส่วน roguelite จะเป็นการสุ่มแถมมีตายเกิดวนเวียน แต่จะมีการเพิ่มทักษะเล็กๆ น้อยๆ เช่นเดียวกับ soulslike ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตระกูล Souls ผสมกับ metroidvania ส่วน metroidvania เนี่ย คือเกมตะลุยหอคอย ที่ผสมผสานรูปแบบการเล่นของเกม Metroid และเกม Castlevania และบางครั้งก็มีการผสมแนว roguelite soulslike ลงไปด้วย เรียกว่าช่วยเพิ่มความสนุกในการเล่น โดยเกมเหล่านี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง มันสมชื่อเกมสู้ชีวิตมากๆครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ วันนี้ผม MheeGamer ก็เลยจะขอยกมาสัก 20-30 เกม ที่กำลังลดราคาในตอนที่อัพคลิปนี้อยู่ หรือใครกำลังหาเกม roguelite เล่น แล้วมาดูคลิปในช่วงที่เลยลดราคาไปแล้ว ก็ดูไว้ก็ได้ครับ เพื่อเกมมันลดอีก หรือว่าเจอเกมน่าสนใจ จะได้ลองหยิบมาเล่นดูได้ครับ เกมแรกเลยคือ Rogue Legacy 2 เกมนี้มีด้วยกัน 2 ภาคครับ เป็นเกมแนว roguelite ผสม metroidvania ธีมแฟนตาซียุคกลาง โดยในเกมเนี่ย เราจะต้องพาฮีโร่ของเรา ลุย dungeon ที่มีหน้าตาคล้ายๆ หอคอยลึกลับ เป็นการลุยแบบตีตั๋วไปไม่มีวันกลับ คือเกมมันก็เป็นเกมแนวตายเกิดวนเวียนนั่นแหละครับ เป็นเกมแนว action platformer มุมมองจากด้านข้าง ที่เราจะได้ควบคุมตัวละครของเราเข้าไปลุย โดยทุกการลุยเนี่ย เราจะได้รางวัลมาพอตัวละครตาย ก็จะมีตัวละครเซตใหม่มาให้เราเลือก ซึ่งเกมมันบอกว่าตัวละครเซตใหม่ก็คือลูกหลานของตัวละครที่เราทำตายไป โดยจะมีความสามารถเดิมบางอย่าง แล้วก็จะมีความสามารถใหม่สุ่มขึ้นมา โดยสมบัติที่เราเก็บได้จากการลุย เราจะสามารถเอามาอัปเกรดปราสาท อัปเกรดบ้านพัก อัปเกรดวังของเรา อัปเกรดฐานของเรา คือยิ่งเราอัปเกรดเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้เซตตัวละครใหม่ๆ ความสามารถใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมา เกมนี้เป็นเกมที่สนุกท้าทาย คิดว่าใครชอบแนวนี้ก็ไม่น่าจะพลาดครับ เกมต่อมาคือ Hollow Knight เกม metroidvania ผสม soulslike เกมมุมมองด้านข้าง เป็นภาพ 2D ที่ออกจะมืดๆมนๆหน่อย เรื่องราวก็คือตัวเอกของเราเนี่ย เป็นอัศวินแมลงเดินทางมาที่Dirtmouth แล้วดูเหมือนว่าสถานที่นี้เนี่ยกำลังจะล่มสลายด้วยสาเหตุบางอย่าง เราจึงต้องออกเดินทางเพื่อตามหาความจริง ส่วนเนื้อเรื่องต้องค่อยๆเดินทางและประติดประต่อเอาเองครับ คุยกับ NPC ในเกม ส่วน gameplay ก็ตามชื่อแนวเลยครับ เป็นเกม platformer มุมมองด้านข้าง เป็น metroidvania ที่มีกลิ่นไอของเกมตระกูล Souls มีทั้งความยากท้าทาย puzzle บอสที่น่าสนใจและแผนที่ที่โคตรใหญ่ คือมันก็มาแนว Hack and Slash นั่นแหละครับ แต่ต้องบอกว่าการสู้บอสในเกมนี้ทั้งยากและชวนหัวร้อน ไม่แพ้เกมตระกูล Souls เลย เกมต่อมาคือ Jedi Fallen Order Jedi Fallen Order เนี่ยเป็นเกม Action Adventure มุมมองบุคคลที่ 3 สไตล์ soulslike จากค่ายดัง EA เรื่องราวของเกมเนี่ยจะดำเนินในช่วงหลังจากหนังภาค 3 ของ Star Wars ครับ เราจะได้รับบทเป็นพาดาวันที่รอดตายมาจาก Order 66 และต้องออกผจญภัยฟื้นฟูนิกายเจไดรวมทั้งเรียนรู้วิถีแห่งพลังไปด้วยในตัว เป็นเกมที่เหมาะกับแฟน Star Wars มาก ๆ ครับ โดยในเกมคุณจะได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศไซไฟแอคชั่น และเรียนรู้โลกของ Star Wars ไปด้วยในตัว คือเกมมันมีส่วนผสมของอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งการเกิดตายวนเวียนสไตล์ Dark Souls การแก้ปริศนาการสำรวจ การปลดล็อกนู่นนี่นั่น การผจญภัยสไตล์ metroidvania แถมมันยังมาในรูปแบบเกม 3A เป็นเกมที่คุณพลาดไม่ได้ครับ ถ้าคุณชอบเกมแนวนี้ แล้วยิ่งถ้าเกิดชอบ Star Wars ยิ่งพลาดไม่ได้ ต่อมาคือ Dead Cell Dead Cell เนี่ยเป็นเกมที่ผสมผสานความเป็นเกม roguelite กับ metroidvania ที่เขานิยามว่าเป็น roguelitevania ด้วยรูปแบบการต่อสู้สุดแอคชั่น เป็น platformer ที่สู้มันมากๆ เรียกว่าออกแบบ gameplay ได้อย่างลงตัว นอกจากนี้เกมยังคว้ารางวัลมากมาย บอกเลยครับว่าเป็นอีกเกมคุณภาพที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าเกิดชอบแนวนี้ เกมมีเนื้อเรื่องนะครับ แต่เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่ใจความสำคัญครับ เพราะหัวใจของมันคือการต่อสู้และแอคชั่นสุดมัน การเดินสำรวจ เรียนรู้ และพัฒนาตัวเอง เป็นเกมเดินหน้าลุย ที่ทุกการตายเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นเกมสนุกครับ เป็นอีกเกมที่ผมชอบมากๆ แล้วก็กำลังลดด้วย เป็นเกมที่โคตรคุ้ม ซื้อมาเล่นเถอะ บอกเลย เกมต่อมาคือเกม Peglin เกมแนวแฟนตาซี RPG ภาพสไตล์น่ารักน่ารัก 8 บิต ที่เขาบอกว่าเป็นเกมพาจิงโกะ roguelite คืออะไร ตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือนเกม roguelite ทั่วๆไปแหละครับ มีการลุยด่านมีการสุ่มเส้นทาง แต่ความพิเศษกว่านั้นก็คือ gameplay ของมัน มีการสุ่มแบบ pinball ด้วย คือเอาตรงๆเกมมันได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Peggle ครับ แล้วมันก็เลยตั้งชื่อว่า Peglin gameplay จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นการเอาเกม Peggle เกมที่เรายิงบอลออกไปเราให้บอลตกกระทบอะไรให้หมด มาผสมผสานกับความเป็น RPG และ roguelite คือยิ่งถ้าเกิดบอลเด้งมากๆ damage ก็จะยิ่งเยอะ แล้วมันก็มีลูกเล่นอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะครับ เอาเป็นว่าใครอยากลอง roguelite ที่แปลกใหม่ แบบปาจิงโกะ pinball ผสม roguelite ลองเล่นเกมนี้ดูครับ ต่อมาคือ Nioh เกม soulslike ที่มีความเป็น action RPG เป็นเกม RPG ชื่อดังที่น่าจับตามอง เกมเป็นธีมญี่ปุ่นยุคเซนโงคุครับ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ตัวละครของเราต้องมาลุยกับเหล่าสัตว์ประหลาด เกมเนี่ยมีอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์และบุคคลสำคัญ เป็นเกม action adventure ที่มันอีกเกมหนึ่งเลยครับ เกมต่อมาคือ King Arthur: Knight's Tale เกมนี้เป็นเกมใหม่ๆสดๆเพิ่งออกเมื่อปลายเดือนเมษายนนี้เอง เป็นเกม RPG roguelite ที่ผสมผสานการวางกลยุทธ์แบบ Turn Based Dark Fantasy ในยุคกลาง เกมอ้างถึงเรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ ที่เราจะได้รับบทเป็นเซอร์มอร์เดรดอัศวินผู้ทรยศคิงอาเธอร์ ซึ่งในขณะที่สังหารอาเธอร์ลงได้ ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดครับ พวกเขาล้มลงทั้งคู่ และกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วก็ต้องเริ่มการต่อสู้ใหม่กับกษัตริย์อาเธอร์ที่เปลี่ยนไป คอนเซปต์ของเกมน่าสนใจดีครับ เกมต่อมา Noita อ่านเป็นโนบิตะทุกที เวลาเปิด Steam เกมนี้เนี่ยเป็นเกม roguelite ตะลุย dungeon แบบมุมมองด้านข้าง สไตล์ภาพ pixel art เนื้อเรื่องคือเราได้รับบทเป็นจอมเวทคนหนึ่ง ที่ตะลุยเข้าไปสำรวจใน dungeon ลึกลับ ที่มีทั้ง monster และสภาพแวดล้อมสุดอันตราย ส่วนตัวคิดว่าเนื้อเรื่องมีไม่มีก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ ความสำคัญของเกมอยู่ที่ gameplay ในเกมนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คาถาเวท เป็นสื่อในการปล่อยพลังตูมตามสู้กับ monster เป็นการสาดพลังออกไป ซึ่งเราก็จะต้องบรรจุพลังไว้ในคาถาเวท แล้วเลือกออกมาใช้ ยิ่งเราลุยเข้าไปลึกเท่าไหร่ สภาพภูมิประเทศของเกมนี้ก็จะยิ่งลำบากมากขึ้นเท่านั้น monster จะอันตรายขึ้น ปริศนายากขึ้น แล้วเกมเกมนี้เนี่ยระหว่างลุยมีการที่ตัวละคร จะติดสถานะต่างๆ ได้ด้วย เช่นเปียกติดไฟ แล้วมันส่งผลต่อการเดินทาง รวมถึง damage ที่ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดตายก็คือจบ เริ่มใหม่ที่จุดเริ่มต้นทันที เป็นอีกเกมที่ยากและท้าทายใช้ได้เลยครับ เกมต่อมาคือ Gunfire Reborn เกม Gunfire Reborn เป็นเกม RPG roguelite ที่มีสไตล์การเล่นผสมผสานความเป็น FPS ลงไป เกมเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ครับ มีสไตล์ภาพน่ารักน่ารัก ตัวละครที่เราเลือกก็จะเป็นเหล่าสัตว์ต่างๆ เอาเข้าไปลุย dungeon เก็บของเก็บปืนอัปเกรดความสามารถ เป็นเกม co-op ที่เล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คน เป็นเกมยิงมันๆ ที่เจ๋งใช้ได้ครับ เกมมีภาษาไทยด้วยนะ เกมต่อมา Wildermyth เป็นเกมแนว roguelite วางกลยุทธ์ธีมแฟนตาซีที่มีจุดเด่นคือเนื้อเรื่องและ gameplay โดยในเกมตอนต้น เราจะได้เลือกเนื้อเรื่องที่จะเล่น มีเรื่องบังคับก่อนเรื่องหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป เหมือนนิทานนะครับ ในเกมเราจะได้เลือกและจะมี chapter ย่อยๆ ออกมาให้เราเลือกอีก ซึ่งพื้นฐานของเรื่องราว จะเป็นการเล่าเรื่องการปกป้องสถานที่ใดที่หนึ่ง ตามหามิตรภาพและต่อสู้กับศัตรู โดยมันจะเล่าเรื่องสไตล์นิทานนิทานหน่อย มีการเลือกตอบเพื่อปฏิสัมพันธ์กับผู้คน กับตัวละคร ในด้านของ gameplay จะเป็นแนว turn-based ชนะแล้วเลือก skill ต่อสู้ในครั้งถัดไป เป็นเกมที่เรื่องราวและตัวละครมีชีวิตชีวาไม่น้อยเลยครับ ต่อมาคือ Childen of Morta เกมนี้เป็นเกม roguelite แบบ Action RPG สไตล์ Pixel Art โดยเรื่องราวของเกมเราจะได้รับบทเป็นครอบครัวเบรกสัน ครอบครัวที่อาศัยอยู่และดูแลหุบเขามอร์ทา แต่วันหนึ่งก็เกิดภัยพิบัติครับ มันชื่อว่า The Corruption The Corruption ลุกรานเข้ามาและทำลายทุกอย่าง ดังนั้นครอบครัวของเราจึงต้องปกป้องหุบเขานี้เอาไว้ พวกเราต้องต่อสู้และตามหาความจริง เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดย gameplay เนี่ยจะเป็นเกมแบบตะลุยด่านลุย dungeon ต่อสู้แบบ Hack and Slash เกิดตายวนเวียน โดยเราสามารถเล่นเป็นตัวละครในครอบครัวเบิร์กสันได้หลากหลายคน และแต่ละคนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แต่ที่สำคัญคือ แม้ว่าเราจะแพ้หรือตายแล้วกลับมาที่บ้าน แต่เมื่อเล่นถึงจุดหนึ่ง เนื้อเรื่องของตัวละครตัวอื่นในครอบครัว ก็ยังจะดำเนินต่อไปอยู่ดี เกมต่อมา Rogue Tower สำหรับ Rogue Tower เนี่ย จะต่างจากเกมอื่นนิดหน่อยครับ มันเป็นเกม roguelike นั่นแหละ แต่เป็น roguelike แบบ Tower Defense โดย gameplay จะเหมือนกับ TD ทั่วๆไปครับ monster มาเป็น wave wave ให้เราป้องกันเอาไว้ให้ได้ ชนะตาหนึ่งก็จะได้อัปเกรดความสามารถ วางป้อมเพิ่ม อัปเกรดป้อม โดยความเป็น roguelite ของมันคือเมื่อจบ wave เกมจะยากขึ้น map จะใหญ่ขึ้นตามทางที่เราเลือก และทุกอย่างก็จะเป็นแบบสุ่มด้วย เรียกว่าน่าสนใจครับ ใครที่ชอบ TD ชอบ roguelite ลองหยิบมาเล่นกันดู ต่อมาคือ Death Door Death Door เป็นอีกหนึ่งเกมแนว soulslike ที่มาในสไตล์ภาพแบบสุด art สบายตา เรื่องราวของอีกายมทูตที่ต้องออกตามหาความจริงว่าทำไมวิญญาณ ถึงไปสู่โลกหน้าไม่ได้ และต้องทวงคืนดวงวิญญาณที่ถูกขโมยไป ในเกมเนี่ยมี gameplay ที่หลากหลายครับ gameplay หลากหลายฉากต่อสู้น่าสนใจบอสน่าสนใจ เป็นอีกเกมที่เข้าถึงได้ไม่ยาก แต่ก็เอาชนะได้ไม่ง่ายเหมือนกัน เกมต่อมาคือ Skul The Hero Slayer เกมแนวแอคชั่น roguelite ตายเกิดวนเวียน ที่ใช้มุมมองด้านข้างครับ เป็น side-scroll ภาพสุดน่ารักสไตล์ pixel art ที่เราจะได้รับบทเป็นนักรบโครงกระดูกตัวน้อย ที่บ้านเกิดถูกลุกลานจากพวกฮีโร่ปีศาจหลายตัวถูกจับไป เหลือแค่เรา งานนี้เราเลยต้องจับดาบขึ้นมา ฟาดฟันกับเหล่าฮีโร่และปีศาจฝั่งตรงข้าม เพื่อช่วยเหลือพวกพ้องของเรา โดยเราจะตายเกิดวนเวียนเพื่อเข้าไปสู้ใหม่ และพอเราตายปราสาทและ monster ในเกมก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วย เป็นเกมที่ทั้งยากทั้งสนุกและท้าทาย แล้วตัวเกมก็มีงานภาพที่สวยงามด้วยครับ ต่อมาคือ Enter The Gungeon เป็นเกมแอคชั่น roguelite ผสม bullet hell ที่มีภาพ pixel art น่ารักน่ารักโดยเกมนี้เลือกใช้มุมมองจากด้านบนครับ ลุย dungeon เพื่อตามหาสมบัติล้ำค่า โดยเราเลือกตัวละครแต่ไม่ได้ลุย dungeon ด้วยดาบหรืออะไร เราเข้าไปควงปืน สู้กับเหล่า monster ยิงแหลกแบบแจกกระสุน ยิงแหลกด้วยปืนหลากหลายรูปแบบ วนไปครับ เกมมีสไตล์การต่อสู้มากมายให้เราเลือก และไม่ใช่เราอย่างเดียวครับ ที่ควงปืนสู้กับ monster monster ก็ควงปืนสู้กับเราเหมือนกัน ใครชอบอะไรที่มัน bullet hell ชอบหลบกระสุน เรียกว่าฝ่าหากระสุน เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจครับ เกมต่อมาคือ Nightmare Reaper เกมนี้เป็นเกม roguelite ที่มีสไตล์ภาพ ยังกะถอดมาจากเกม Doom ยุคบุกเบิก เป็นเกมแนว FPS เดินหน้ายิงเดินหน้าลุยแหละ ที่ดูยังไงมันก็ Doom ซะเหลือเกิน แต่คนละธีมนะครับ เป็นเกม roguelite ที่น่าสนใจอีกเกม ใครชอบภาพสไตล์นี้ก็ลองหยิบมาเล่นกันดู เกมต่อมาคือ Bloodstain เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว metroidvania ระดับตำนาน จากผู้สร้างตำนานเกมแนว castlevania หรือเกมตีแส้เป็นเกมระดมทุนจาก Kickstarter ที่ออกมาได้สำเร็จเป็นอย่างดี แม้เกมจะมีกลิ่นไอของ castlevania แต่ว่าก็มีเอกลักษณ์ในธีมของตัวเอง เป็น gothic fantasy ดำเนินเรื่องราวผ่านตัวละครสาวที่ชื่อว่ามิเรียม โดยเกมเราต้องบุกลุยและปลดล็อกความสามารถต่างๆ จัดการบอสฝ่าเข้าไปในปราสาท เพื่อตามหาความจริงว่าทำไมเพื่อนของเธอ ถึงอัญเชิญปีศาจออกมาลุกรานโลกใบนี้ เป็นอีกเกมที่ถ้าเกิดใครชื่นชอบ castlevania ชื่นชอบ Metroid ชื่นชอบเกมแนว metroidvania เกมนี้พลาดไม่ได้แน่นอนครับ เกมต่อมา Vampire Survivor เกมแนวแอคชั่น roguelite bullet hell เกมที่มีภาพสไตล์ pixel art ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Castlevania โดยเราจะได้รับบทเป็นนักล่าแวมไพร์ตะลุยสาดกระสุนใส่เหล่าปีศาจที่ดราหน้ากันเข้ามา ที่บอกว่าเป็น bullet hell จริงๆต้องบอกว่าตัวเรานี่แหละครับ ที่เป็นตัวปล่อย bullet hell ปล่อยกระสุนสาดใส่ monster โดยเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ เปิดมาเลือก skill เก็บของแล้วก็เดินหลบเพื่อเอาชีวิตรอด ตัวละครของเราจะสาดกระสุนออกไปเอง และระหว่างทางก็จะมีของให้เก็บมีมอนให้สู้ ถ้าชนะเราก็จะยิ่งอัพอาวุธของเราให้เก่งขึ้น และด่านหนึ่งเนี่ยก็จะกินเวลาประมาณ 30 นาทีครับ ถ้าเราเอาชีวิตรอดได้ถึง 30 นาที ก็จะชนะเกมนั้นไป แต่ถ้าตายก็เริ่มใหม่ และเมื่อจบเกมเราก็จะได้รางวัล ไปปลดล็อกไปอัปเกรดไปซื้อตัวละครใหม่ แล้วก็เอามาลงด่านวนไปครับ เกมมีหลายด่านอยู่เกมราคาไม่แพง เล่นได้เพลินๆ เรียกว่าโคตรคุ้มเกินราคา ต่อมาคือ Tunic Tunic เป็นเกม metroidvania ผสม soulslike ที่มาในสไตล์ภาพน่ารักน่ารัก เป็นเกมแบบ RPG มุมมองบุคคลที่ 3 เรื่องราวของเจ้าจิ้งจอกตัวน้อย ที่ต้องออกสำรวจต่อสู้ไข puzzle สู้ไปในดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และแม้แต่ภาษาในตัวเกม ก็เป็นภาษาอักขระที่เราต้องตีความเอาเอง ตัวเกมค่อนข้างจะมีอิสระในการเล่นครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น soulslike ทำให้ตัวเกมค่อนข้างมีความยากอยู่ เป็นเกมที่สนุกแล้วก็น่าค้นหามากๆ ต่อมาคือ Risk of Rain ภาค 2 เกมแอคชั่น roguelite แนวยิงมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ตัวเกมมาในแนวธีมแฟนตาซีไซไฟ เรื่องราวสุดคลาสสิกครับ คือตัวเอกของเราเนี่ยยานแตก แล้วก็หล่นมาที่ดาวอะไรก็ไม่รู้ เลยต้องออกผจญภัย ในภาคแรกตัวเกมจะเป็นมุมมอง 2D จากด้านข้าง แต่ภาคนี้เนี่ย เกมพัฒนามาเป็น 3D ที่ภาพสวยขึ้นมากๆ ตัวเกมสามารถปลดล็อกตัวละครได้หลากหลาย และเข้าไปลุยโลกอัปเกรดสู้มอน เก็บของแล้วก็ปลดล็อกวนไป เกมมีโหมด multiplayer ด้วย คือสามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คน เกมต่อมาคือ Warmsnow เกมแอคชั่น roguelite ในธีมจอมยุทธจีน เฮ้ย คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะเป็นเกมเดียวใน list นี้เลยครับ ที่มาในธีมจีน โดยเกมเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของตระกูลทั้ง 4 ที่ทรยศเทพเจ้ามังกร จนทำให้เกิดภัยพิบัติไปทั่วดินแดน ที่ชื่อว่า Warmsnow หรือหิมะอุ่น ก็เกิดจากความแร้นแค้นของผู้คน ผู้คนกลายเป็นปีศาจ ตัวเอกของเราจึงต้องออกเดินทาง ต่อกรกับเหล่าผู้นำตระกูล เพื่อบรรเทาความโกรธแค้นของเทพเจ้า และการต่อสู้จะเป็นเกมสไตล์ Hack and Slash ครับ เดินหน้าฟัน ใครเบื่อธีมตะวันตก อยากลองธีมตะวันออกดูบ้างก็ลองเกมนี้ได้เลย Haiku The Robot สำหรับเกมนี้เป็นเกมแนว metroidvania ครับ ตัวเกมมีสไตล์ภาพ pixel art แล้วก็คุมโทนของเกม ด้วยว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมีสีแค่ 1-2 สีเท่านั้น ตัวเกมเป็นมุมมองด้านข้างครับ ตัวเอกของเกมตัวที่เราได้เล่นจะเป็นจักรกลตัวน้อย ที่ออกเดินทางสำรวจดินแดนจักรกล ดินแดนลึกลับที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมเพื่อตามหาความจริงบางอย่าง เป็นอีกเกมที่ภาพน่ารักมากๆ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อปลายเดือนเมษายนนี่เอง ต่อมา Tails of Iron เกมแอคชั่น soulslike ที่ผสมผสานความเป็น RPG ได้อย่างลงตัว เป็นธีมแฟนตาซีภาพสวย เราจะได้รับบทเป็นเรจีทายาทบัลลังก์หนูที่ต้องกอบกู้อาณาจักรที่ล่มสลาย และขับไล่พวกทหารกบที่มายึดครองอาณาจักรของเรา เกมก็เป็นสไตล์สำรวจ หาพรรคพวกทำภารกิจ ต่อสู้กับศัตรู แล้วก็ตายเกิดวนเวียนประมาณนั้นครับ ต่อมา Eldest Soul จากชื่อเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร เกมนี้เป็นเกมแนว Action Soulslike Pixel Art มุมมองจากด้านบนที่มีsetting น่าสนใจครับ เป็นเรื่องราวการต่อสู้กันของมนุษย์และเทพ ในยุคที่มนุษย์ถูกเทพกดขี่ พวกเขาจึงต้องลุกขึ้นสู้ และปิดผนึกเทพผู้ชั่วร้ายไว้ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเทพก็หวนคืนมา และเราในฐานะอัศวินคนสุดท้ายที่มีพลังของดาบยักษ์ ที่ทำจากหิน obsidian บริสุทธิ์ จึงต้องออกเดินทางเพื่อโค่นเหล่าเทพ และนำความหวังสู่มวลมนุษยชาติอีกครั้ง เรื่องราวของเกมมันไม่ได้เล่าตรงๆหรอก แต่มันก็เล่าผ่านตัวละครหลาย ๆ ตัวในเกม เหมือนพวกเกม Souls ทั่วไป จุดเด่นอีกอย่างของเกมนี้คือไม่มี monster ตามไหล่ทาง แต่มีบอสให้สู้แบบมันๆ เรียกว่าให้เราได้เกิดตายวนเวียนจนกว่าจะชนะมันได้นั่นแหละครับ เป็นอีกเกมที่ต้องอาศัยท่าและเทคนิคพอสมควรครับ น่าสนใจน่าเล่นเหมือนกัน เอาละครับ แต่ก็ประมาณนี้เลยครับ กับเหล่าเกมสู้ชีวิตตายเกิดวนเวียน สู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับสำรวจสู้สู้ยิงยิงปีนหอคอย อัพตัวละคร คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแฟนตาซีหรือไซไฟ อะไรทำนองนี้ มีกลิ่นอายความเป็น RPG ผสมอยู่ เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วอันที่จริงก็แทบจะทั้งหมดนี้เป็นอินดี้ครับ กราฟิกน่ารักน่ารักมากกว่าหรูหรา หลาย ๆ เกมเนี่ยใช้ทุนไม่เท่ากับเกมฟอร์มยักษ์ แต่รับรองได้ว่าความสนุกไม่น้อยกว่ากันแน่นอน บอกเลยครับว่าสำหรับเกมแนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่คนชอบก็ชอบ ถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยหรือยากไปหน่อย เพราะสไตล์ของมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดลองคลิกกับเกมแนวนี้สักเกมหนึ่งก็จะไปต่อได้ยาวๆ แล้วคุณล่ะครับ ชอบเกมแนวนี้หรือเปล่า เคยเล่นเกมพวกนี้ไหมหรือมีเกมอะไรที่ถูกใจเป็นพิเศษ ก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ หรือถ้าเกิดใครสนใจเพิ่มเติมเกมพวกนี้เนี่ยกำลังลดราคาอยู่ตอนที่ผมอัพคลิปนะครับ มีอะไรให้เลือกอีกเพียบเลย ลองไปดูกันได้ใน Steam ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ